ข้าเกิดมาเป็นลูกทาส ทาสในเรือนเบี้ย แต่ข้าไม่มีวันยอมแพ้ใครหน้าไหนเด็ดขาด ท่านให้ข้ามาเสี่ยงชีวิต ให้ข้ามาตายเป็นเจ้าหญิง
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าหญิงหยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะ
ขอกินแบบสบายๆเถอะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยข้าไม่ใช่เจ้าหญิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
จัดการแปลงโฉมนางทาสคนใหม่ข้าจะให้มันรับใช้ท่านชายคืนนี้
ตั้งใจจะไม่รักก็ยังต้องรักแพ้ตัวเองไปอย่างนี้ ต้องยอมทนแลกหัวใจที่มี เพราะว่ารักคนเดียว
ทั้งชีวิตอดีต ปัจจุบันและอนาคตของกระหม่อม มอบให้เจ้าหญิงแต่เพียงผู้เดียว